เอวมันไป
โรงนี่สร้างเส้นอะไรน่ะ
โลนี่38,000ค่ะ
นะ
อ่ะโลนี่
อ๋อเปิ้นมาสร้างให้ถึงที่
38,000บัตรรวมบัตรรวมบัตรรวม
บ่รวมค่าขนส่ง
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้เปิ้นมาสร้างให้ค่ะ
มันเป็นห้องไหม
หายละเข้า
เออก็บอกว่ากินข้าวนี่มาๆ นี่ว่ะ
มาหายละหมอว่าแบบ
วันนี้เหมียวมา
เจื้อบ่แฮงก็เลย
ก็เลยว่า
โอเคแม่
เหมียวมาดู เอ้ย เหมียวมา
กำแรกจะไปส่งครัวถึงบ่าย 3 ยกเลิกไปอย่างสามเจ้า บ่ขนส่งเอา มันไปปู้นนะบ้านปู้นนะ แล้วมันไก๋อะ แล้วอีกตัวน้อยซ้ำมารับ เพราะถ้ารับแล้วมันไปไหนบ่ได้แล้วไง ก็เลยว่าอ่ะ เดี๋ยววันอื่นละกั๋นอีกนะ ได้ไปเห็นเจ้าเดียวตรงบิ๊กซีนะ แล้วเดี๋ยวไปส่งแหม ว่าลืม ไปหมด ครบ บ่ครบ
ไอ้นี่มันฮ้องอะหยังก็ตี้สีๆ เนี่ย
ยิ้มด่าง
เออ เออ
นี่ยิมโนด่าง อันนี้จะเป๋นสายเก่า สายเก่าคือสายบ่มีจื้อ แต่ถ้าบ่าเดี่ยวตี้เขาเล่นกั๋นก็จะมีจื้อ ถ้ายิ้มน้ำ เดดีม ทับทิมสยาม มันอย่างพวกเนี้ยค่ะ แต่ของแม่ยังบ่
เออ แล้วเคยส่งประกวดก่อ
แม่บ่มีเวลาไป เชียงใหม่ก็จวนไปหลายรอบแล้ว บ่
แล้วนี่เราแยกลูกมันได้ยัง
ไหนค่ะ อ่ะ ยังค่ะ ยังบ่แตก ถ้าแตกอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เรา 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 นี่เราเนี่ย
อ๋อ หน่วยนี้ค่ะ แต่ว่าของแม่มันบ่ได้ดึงต๋อนนี้ เพราะมันน้อยไป มันน้อย มันทำยาก คือว่ามันต๋าย เสี่ยงต๋ายแล้วนะ ฟักมันแตก มันจะมีฟัก
นี่เรา นี่เรา นี่เรา
อันนี้สีล้วนแม่บ่ต๋ายค่ะ เพราะว่าต๋ายจะได้ก็ต๋าย แต่ก่อนมันจะแม่ แต่เวลา
อ๋อ ถ้าออกอีสีล้วนจะต๋าย
สีล้วนต๋ายค่ะ มัน ถ้าเขาจะได้คือต้องมีเขียวกับสี สีคะ ถ้ามันจะรอดนะ เปอร์เซ็นต์รอด
โอ้ แล้วเขาเลี้ยงเนี่ย เพราะว่าอยู่ตี้สวนก็แบบหันอันนี้แล้วก็แบบชอบเลยนะ
เจ้า ยิมโน มา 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 มาเร็ว นี่ค่ะ เฮียฟัก อันนี้นี่ผสม LB
อันนี้เขาผสมไปอะเมื่อ
อันไหนคะ
อันนี้แก้วมังกร
สามเหลี่ยมค่ะ บ่าแก้ว อ๋อ น้องนุ่งบ่ใจ้แก้ว แก้วมันใจ้ 2 ปี๋เอง มันก็ต๋าย แต่ถ้าสามมันยาว
แต่อันนี้อยู่ได้เมินแหละ ไอ้สามเหลี่ยมนี่อยู่ได้เมินเนาะ
เจ้า สามเหลี่ยม
ตัวนี้ อ๋อ
ตัวนี้สามเหลี่ยม อันนี้เนี่ยมัน
แล้วเขาอันเขาส่งจะไดอะ
ส่งยังไงอะคะ
ว่าอันส่ง
ขายส่งออนไลน์ดีกว่า บา ถ้าเอาทั้งกระถางไปก็แพ็คเนี่ยค่ะ ม้วนอัดดินก่อน
ถ้ามันแบบดิ้นแบบ
บ่ค่ะ เขาต้องกด กดตรงข้างให้เรียบร้อย ปิดแน่น แน่นหนาหน่อย แล้วก็ข้างบนก็ครอบไว้เห็นไหม ก็ได้ชูอย่างน้อยก็ต้นหนึ่งก่อน ถ้าต้นใหญ่ก็สองม้วน เพราะว่าถ้ามันหลุดมากั๋นกระแทงมา อันนี้เนี่ยหน่อตี้เด็ดๆ แล้วก็มันก็จะมีเสี่ยงต๋ายอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็หน่อมัน
อันนี้หน่อมันค่ะ
มันจ๋ำเป๋นก็ต้องใจ๊อยู่ในโดมเนี่ยเนาะ
จ๋ำเป๋นไหม มันก็แล้วแต่คนค่ะ
แล้วนี่อย่างฝนตกก็หนุกเลย
บ่ แม่เพิ่งรดน้ำเมื่อกี้ค่ะ แม่บ่มีเวลา นี่บ่ได้รดมา 2 อาทิตย์แล้วมันแห้ง แล้วก็ไอ้โดมมันจ๋ำเป๋นก็มันแล้วแต่ค่ะ ถ้าอย่างเฮา แต่ก่อนแม่จะทำเป๋นโรงเปิด มันจะบ่ดีตรงตี้ว่า แมลงบ่ค่อยมีค่ะ มันจะมีปัญหาเรื่องอย่างเนี้ย
ฝนเนี่ย เจอฝนแล้วมันจะเน่าไง
โรงอบอีกอะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะโรงอบ แต่ส่วนแมมอะจะเป๋นโรงระบายอย่างเงี้ยค่ะ แมมก็คือส่วน อันนี้ส่วนใหญ่ถ้าเป๋นมาริโอ เอสโต ยิ้มด่าง จะเป๋นของปี้ไก่หมด เพราะแมวกับปี้ไก่จะแยกโซนกั๋น ส่วนของแมวก็จะเป๋นพวกแมมขนนก ขนแกะ แมมทุกอย่างค่ะ ไอ้เนี่ย
โอ้ แล้วกว่าจะจ๋ำจื้ออะหยังอี้ได้น่ะ
ก็เล่นๆ ไปเดี๋ยวก็จ๋ำเอาค่ะ
อ๋อ เล่นๆ ไป อันนี้เหรอ นี่ฮ้องหยัง
อันนี้เป๋นแมมค่ะ แต่แมวจ๋ำจื้อบ่ได้ ตัวนี้เป๋นไม้สายเก่า สายเก่าตี้ว่าได้มาจากต๋อน อันนี้มีเร็วแค่ อย่าไม่รู้ คิส เป๋นไอ้คิสต่อๆ กั๋นไปอะค่ะ มันมีเยอะ บางทีแมวก็จ๋ำบ่จื้อหมด มีหนามเพิง เปลวเพิงเนี่ยค่ะ เจ้า
แล้วตี้อี้นี่เฮาเด็ดมาเพาะได้ก่อ
ได้ค่ะ แต่ว่าเฮาดูไส้เอา ของแมวจะเรียกเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ย อันเนี้ย เนี่ยแมวเพิ่งมีเวลาก็จับตัวน้อย นี่แหละเซตตระกูลโรบีเวีย ตรงนี้โรบีเวียดอกแดง อันนี้เป๋นเรนโบว์เพิ่งลงค่ะ เรนโบว์เพิ่งลง อันนี้ตกประมาณ เดี๋ยวให้ไปแตะเนี่ย เจ็บ มันต้องใจ๊แม่ถุงมือ อันนี้เป๋นโรบีเวีย ของแม่จะเป๋นเซตเนี่ยค่ะ
แล้วเพาะกี่เดือนถึงจะได้
อันนี้แบบเพาะค่ะ นี่จากนี่เลย แต่ว่าเวลาชำอะ เฮา
ค่อยๆ ตัดแล้ววางลงเลยอะ
แม่บ่ตัดค่ะ เนี่ยเอา
เนี่ยแล้ววางได้เลย
ไม่ค่ะ ต้องรอ 5 ถึง 7 วัน บางต้นรากออกก่อน ถ้าโรบีเวียรากออกง่าย รากออกก่อนแล้วก็จะชำ ชำ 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 ส่วนใหญ่ถ้าเด็ดแล้วชำเลย เสี่ยงต๋าย 50-50 ค่ะ จะได้ก็ต๋าย ใช่ เนี่ยของแม่จะเป๋นพวกตระกูลเนี่ยค่ะ ตี้ว่าแมวเล่นของแมวนะ นี่ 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 แต่ถ้าของปี้ไก่ ปี้ไก่ก็จะเป๋นเนี่ยค่ะ พวกยิ้ม ยิ้ม ยิ้มอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเป๋นลูกผสม แต่ก่อนเปิ้นเล่นเยลโล่เนาะ ไอ้สีเหลือง ไอ้พวกไอ้ยิ้มด่างเนี่ยค่ะ ตอนตี้มันฮิตนะ อันนี้มันเป๋นก๋ายเป๋นว่าลูกมันเขียว แต่แม่มันออกทรงแปลกๆ อะ แม่ก็เลยบ่เก็บ แม่ก็เลยบ่ขาย คือเก็บไว้ อย่างเงี้ยค่ะ นี่ฟักนี่ผสม LB เนี่ยค่ะ แม่เขาก็จะจ๋ำได้ว่า นี่ อันนี้มันจะเป๋นของห้องอย่าง ของเสือเหลืองนะ แต่ก่อน
ผสมได้อะ
ให้อี้ก็ตัดกีบเอาค่ะ เนี่ย อาจจะแวะอีกก็ได้ แวะอีก เอาแวะ แวะอีกเลยค่ะ ถ้าเอาอย่างนี้มีนะ เป็นค่ะ เกสรมันตังในมันจะอยู่ลึก จริงๆ ถ้าเฮาบ่ซีเรียส เฮาก็ปั่นเนาะ แต่ปั่นมันจะไปโดนตั๋วนี้ ตั๋วแม่มัน เอาไอ้แม่ตั๋วเนี่ย แล้วเอาก้านเนี่ยค่ะ จิ้มๆๆ ใส่ ไอ้เนี่ยมันติดของมันอยู่แล้ว มันติดของมัน
เอาอันเกสรนี่มาผสมนี่
ใช่ค่ะ จี้ใช่ ถ้าเฮา จริงๆ มันจะมีครีมเนาะ เนี่ย ยิมโนมัน
อันนี้เกสรมันนะ
เนี่ยค่ะ อันนี้แม่มัน ปูกับแม่มัน เขาก็ผสมกันนี่
อ๋อ แล้วมันจะออกมาจะใด
เนี่ยค่ะ แค่เนี้ย แล้วเขาก็รอมันติดฝัก เนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วก็รอสุก แล้วแต่
อ๋อ แล้วมันจะขึ้นมาเอกอะ
ใช่ค่ะ อันนี้มันจะป่อง อันนี้มันแตกละ มันแตกคือมันสุก มันเอาไปเพาะเลยละ ล้าง ล้าง ล้างเพาะอย่าง
เนี่ยค่ะ โอ้ รู้แล้วนะ
ใช่ ใช่ค่ะ อย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้เอาไป
อันนี้ นี่จะเป็นเพาะ
แล้วเพาะจะใด ไอ้ มันแจ้ง
ถ้าเพาะก็คือล้าง ล้าง บ่ต้อง อันนี้ นี่บ่ต้องไปบี้มันค่ะ เดี๋ยวมันจะแตก ก็คือเฮามีกระชอนน้อยๆ อะ แล้วก็บี้ บี้ บี้ แล้วก็ล้าง ล้าง ล้าง ล้างไอ้ตั๋วขาวๆ เนี่ยออกหื้อหมด คือมันได้เป๋นสีน้ำตาล แล้วก็รอแห้งอะค่ะ รอแห้งก็เพาะต๋ามอันนี้ไปเลย
มันลงไปแล้วมันก็งอก
ใช่ค่ะ มันก็จะเป๋นต้นนี้ ต้นนี้ อันนี้เน่า เนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะ เอาเวลาเพาะต้องอบมันไว้อีกอะ
อ่ะค่ะ อันนี้ของแม่ แม่ขายกล่องเพาะเตยแม่เลย อันนี้
อ๋อ ขอถ่ายเก็บเนาะ
เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ยิมด่าง นี่ยิมด่าง เซตใส่บ้าน อันนี้ก่ำลังออกด่าง ถ้าออกด่างเขาจะดูตรงเนี้ยค่ะ ขาวๆ หมู่เนี่ยนะ มันก็จะมีสีเขียวกับเขียวกับเขียวขาว มันจะมีพอดนึ่งอะ ชัดขนาดเลย แล้วก็ต้องรอใหญ่ ถ้ายิมด่างนะ น่าจะเป๋นเซตนี้ก่ะ เนี่ยค่ะ เซตนี้ ออกขาวนักๆ เนี่ยค่ะ
ไหน
เนี่ยขาวสีเนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้คือยิมด่าง อันนี้ด่าง ด่างกับด่าง แต่ว่าบ่ได้ดูว่ามัน พอดีแม่
อันเนี้ยกะ เยื่อเนี่ยกะตี้เอามาล้างซอย
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย
แล้วกี่วันมันถึงจะออกมาหน่อย
ถ้ายิมโนใช้เวลาประมาณ 7 ถึง 14 วัน อันนี้แม่เพิ่งลง เพิ่งลงก็ต้นเนี่ยค่ะ นี่ก็เพิ่งลงต้นนี้ ค่ะ แต่ยังบ่ติด ยังบ่ออกอะ อันนี้เป๋น LB กับด่างรวมกั๋น
เอาอันใหญ่เอี้ยเอี้ยกะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เม็ดมันน้อยๆ สีน้ำตาลเนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้เม็ดมันก็อยู่เนี่ย
หว่านลงไปเลยกะ
เจ้า เนี่ยหว่านไป แต่ว่าลาหว่านจะไปลงนักอะ มันออกทีมันออก โอ้ เป๋นร้อยอะ แล้วก็มันเบียดกั๋นจะเอี้ยค่ะ แล้วพอถ้ามันเบียดกั๋นแล้วมันเอายาก
อ๋อ เป๋นกระจุกเป๋นกลุ่มว่ะ
ใช่ เอี้ย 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 มันจะเอายาก ตรงตี้ว่ามันต๋าย พอมัน ถ้ามันดันดินต๋ายอะค่ะ
ถ้าหน่วยนี่เราจะเพาะกี่อันนี้
โอ้ ถ้าหน่วยหนึ่งก็ได้เนี่ยค่ะ
ก็ดินมันเนาะ
ดินอ่ะ ของแม่เขาจะดินแคคตัสค่ะ ผสมกับปีทมอส เถ้า เถ้าไผเถ้ามัน
โอ้ อันนั้นน่ารักดีนะ
เป็นฮาโวเทียค่ะ อันนั้นจะตระกูลคนละอีกตระกูลหนึ่ง ฮาโวเทีย
อ๋อ โอ้ แล้วเฮาบ่ฮู้จื้อหยัง เปิ้นมีหนังสือหื้อศึกษาก่ออะ
มีค่ะ ในซีเอ็ดขายเต็มเลย จะมีทั้งของแบบเซตกระบองเพชร เซตฮาโวเทีย จะมีหมดค่ะ วิธีเพาะวิธีปลูกมีเยอะ แต่ก่อนแม่ขายแล้วก็บัดเดี๋ยวโรงงานมันปิดไปละ เจ้า
อันนี้นี่คืออยู่ก่อ
อันนี้อยู่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมันต้องรีบแยก เพราะเดี๋ยวมันจะต๋าย
ประมาณไหนถึงแยกได้ นี่แยกได้ยัง
แยกได้แล้ว จริงๆ มันแยกได้หมดแล้วค่ะ แล้วแต่หัวปิดๆ ป๊อดๆ นี่แยกได้ แต่อันนี้เป๋นเอสโตค่ะ อันนี้เขียนวันตี้ไว้ดิ บ่ดาย บ่แน่ใจ๋ว่าปี้ไก่นี่ปะ
มันนกขนาดนี้ถึงจะเอาแยกได้ ก็นี่น้อยอยู่เนอะ
ได้หมดค่ะ แต่แม่บ่มีเวลาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย จริงๆ แยกได้แล้ว
เอาขายเนี่ย เอาขายประมาณนี้ขายแล้วยัง
ขายได้หมดค่ะ ถ้าจะถามอะ อยากขาย ขาย แต่อย่างของแม่ขายตั้งแต่เมล็ดยันต้นน้อย ยันพอดอย่างเงี้ยแม่ก็ขายได้
อ๋อ นั่นน่ะ ฮักกับต้นเท่าไหร่อะ
ขายค่ะ อันนั้นเป๋นแม่พันธุ์ค่ะ โรงนี่แม่บ่มีขายเลย เพราะแม่เพิ่งไปป่อยไปหื้อปี้แพรต้นน้อยอะ แต่มันเป๋นไม้ตลาด
นะ อันนั้นน่ะ นี่ก็แม่พันธุ์เหรอ
ค่ะ แม่พันธุ์หมดค่ะ ต้นน้อยๆ นี่แม่พันธุ์หมดเลยนะ
สวยมาก
เพราะบางทีต้นจริงๆ อะ มันแค่นี้ก็แม่พันธุ์นะคะ นี่ก็แม่พันธุ์ มันแล้วแต่แม่พันธุ์ มันบ่จ๋ำเป๋นต้องใหญ่
อันนี้ลูกพี่หมูอะ คนเนี้ยสวยที่สุดเลยเนี่ย น่ารักที่สุดคนเนี้ยนะ
มีน้องสามคนตี้ขาวๆ นะ
อันเนี้ย อันเนี้ย
งาม แต่ของแม่จะดำหน่อย คนตี้สอง นะ ดำคมๆ
เออ ใช่ คนเนี้ยงามกว่าเปิ้นอะ ใช่นะ
เจ้า เนี่ยค่ะ อย่างแม่พันธุ์
แล้วไปๆ มาๆ อย่างใดมาชอบอันเนี้ย
เมื่อก่อนน้องทำงานอยู่เจียงใหม่แล้ว บ่ฮู้จะเยียะหยัง ก็ทำตึงประกั๋น แล้วก็ได้ขายเก๊าไม้ แต่ไปฮับเขามาต้นละ 10 บาท มาขาย 15 ได้กำไรน้อย แล้วไปๆ มาเขาก็ชอบ
เออ อยู่ตี้ใจ๋ชอบนะ ใช่ ถ้าใจ๋ชอบ
ใช่ ถึงจะชอบ แล้วไปเจอปี้ไก่ เจอปี้ไก่ก็เลย อยู่ตวยกั๋น อยู่ตวยกั๋นก็เลยมานั่งกับขาเก๊าไม้ เออ แต่ว่าเฮาแยกโซนกั๋น อันเนี้ยของเขาหมด กิ๊กโกะกิ๊กแกะอะหยังของเปิ้นนั่นนะ ไม้ตี้เปิ้นเล่นกั๋นนั่นนะ
เออ
แล้วของฝั่งปุ้นหมด ยิมโน ยิมเนย อยากจะถ้า อย่างนี้ต้องถามแก ก็ของแก แต่ถ้าเป๋นพวกแมมอะ จะเป๋นของแมว ใช่ เพราะว่ามันเขาจะแยกกั๋นนะคะ แต่ดูแลกับปี้ไก่ส่วนใหญ่
อันนี้เปิ้นฮ้องอะหยังกั๋นนะ
นี่มาริโอค่ะ มาริโอก็จะมี มันมีตั๋วนี้จะเป๋นตั๋วธรรมดา อันนี้ก็จะเป๋นกิ๊กโกะ กิ๊กโกะตี้เขาเล่นกั๋น กิ๊กโกะ
แต่อี้เปิ้นขายส่งกั๋นได้ใด
ขายส่งถ้าหัวมาเดียว 600-700 ค่ะ หัวใหญ่นี่นะ แต่เดี๋ยวนี้ถ้าจะ
มันออกดอกสีหยังอะ
เป๋น บ่ค่ะ เป๋นสีเหลืองๆ เนี่ยแหละ ธรรมดา แต่ว่าตั๋วเนี้ย ถ้าคนเล่นอะ เล่นผสมกับด่างอะ อย่างน้อยก็ 2-3 พันนะคะ ไม้ เป๋นไม้แป้งอะ เออ แต่ถ้าตั๋วธรรมดาสีขาวๆ อันน่ะ 500 600
500
ไซส์นี่นะ แต่ถ้าตั๋วเนี้ยในงาน บ่าเดี่ยวมันมีงานแคคตัสบ่อยเนาะ อย่างน้อยก็ 600 อัพละ ส้นหมู่เนี้ย ต้นน้อย
ๆ อ๋อ เนี่ย นี่ก็ออกแปลกประหลาดเลยนะ
อันนี้ฟูคุริวค่ะ ฟูคุริว
ฮะ
ฟูคุริว มาริโอฟูคุริวจี
โอ้ ตายแล้ว แล้วจะศึกษาได้ยังไงเนี่ย ว้าว นี่ลูกออกรากเยอะแยะเลย
เนี่ย อันนี้มันเป๋นเมล็ดปี๋ตี้แล้ว แล้วแม่บ่มีเวลาค่ะ มันเป๋น อันนี้ตั๋วนี้ผสมดอกเองนะ
เออ
รุ่นสีดอกได้อย่างเดียวค่ะ ว่าเฮาจะได้ตั๋วไหน
อันนี้ไปแยกได้ยัง
แยกได้แล้วค่ะ แต่ว่าแม่เอาเล่าไว้ไม่ได้
อ๋อ อันนี้ก็น่าฮัก
เนี่ย แต่จะบ้านผมตีก็ตั้งแต่ในเนี่ยที่
เอาเลย อาจารย์มา
เดี๋ยวเปิ้นนั้น เปิ้นน่ะ แม่เอาส่งไว้ให้กำ
อ๋อ นี่เพิงนี่อันต้องจ้างเขามาจากเขา
ก็ได้ก็แม่ แม่นี่ไปก็
กับพนักงานโดยตรงเลยค่ะ คือเขาฮับจ้างโดยตรง เพราะบ้านเฮามันยาก คนทำบ่เป๋น เพราะแต่ก่อนแม่ทำแล้วอะ มันตกท้องชาติ มันยาก ต้นไม้แม่พันธุ์น้องต๋ายเยอะอะ ต๋อนตี้ว่าไอ้โต๊ะล่มอะ ตี้ต๋อนอยู่บ้านป๋านะ ก็เลยว่าเฮายอม